ครับพี่น้องลุยอีสานนี่เก่าครับผม <coughs> ครับผมพานวาตาเพิ่นครับพานหลายครับ กองเขาไว้ครับพี่น้องกองเขาไว้ครับ ก็เฮาเฮ็ดจังได๋เอาครับกองเขายิงบังโพกบ่ครับ
ของเขายิ่งบางกะโพกครับผม
อืมโยนบังโพกใส่เนาะ
ยิ่งบางกะโพกใส่
ปาดของพานวาตาคือตัวใหญ่เลยครับ <coughs> ใส่ๆครับเบิ่งอันเป่าหนะครับถึก บังโพกเฮา
โอ้ยครับมูลในปุ้ยครับถึงตาอ้อยต่อย
โอ้ยครับผมพานหลายกับตัวหนึงครับพี่น้อง อ่าครับพี่น้องในบรรยากาศครับขัวครับผม
เออ
ขัวก็บ่ถือว่าดึกปานใดเนาะครับเนาะเพราะว่าหนูมันออกตะเวนครับช่วงนี้ <coughs> ปล่อยเขาไว้ครับ ประมาณทุ่มครึ่งครับพี่น้องหนูออกครับผม สามบ้านเฮาครับหนูกำลังหลายครับพี่น้องตอนนี้ หนูหน้าครับผม
ขั้นตอนเปลี่ยนไป
โอ้พานตอนบ่ครับ ฝากถึงพานตอนนะครับ เด้อครับ
ไปโหลด
โอ้ยครับผม
โหลดไปผู้เดียว
พานตอนเปลี่ยนไปว่าซั่นไปผู้เดียวครับ
ไปผู้เดียวไปชูในม้าเขา
ไปครับเป้าครับผ่านลายเบิ่งนะครับ ผมบังกะโพกคือโยนแม่นเลยครับ
น้องกระโพกครับผม
ใส่ใส่ครับนี่ โอ้ย เอาสูตรเด็ดที่เก่าป่ะครับ
สูตรเด็ดครับผมสูตรเด็ดสูตรเด็ด
พานเป้ครับผมสูตรเด็ดป่ะครับผม
ของแท้ของแท้
โอ้พานเป้ครับผมครับพานเป้ครับพานหลายครับพี่น้องพานวาตาเป็นครับคือเก่าครับพี่น้องสุปีครับหาอยากให้กินอีสานบ้านเฮาครับผม ลมบ่อยๆครับพี่น้องใกล้สิปีใหม่แล้วนะครับเนาะบรรยากาศครับผม มาครับพี่น้องครับกินข้าวนำกันเด้อบัดนี้ครับผมโอ้ครับผม มีหอด <coughs> แนวถอนครับพี่น้องครับขาดบ่ได้ครับผมผ่านอีสานบ้านเฮาครับผม
แนวพาแซ่บ
เอาล่ะไปก่อนครับพี่น้องอันคลิปนี้ก็มาอ้างหนูซื้อดอกครับผมเพิ่นหมานครับพี่น้องครับผมดูอีสานสวัสดีครับ